คราวที่แล้วนะครับเราก็ไปดูแล้วสำหรับบุคคลธรรมดาง่ายมากๆ ก็มีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาหน้า book bank หรือว่าบัญชีธนาคาร นอกจากบุคคลธรรมดาแล้วเนี่ยอีกหลายๆ คนก็เป็นนิติบุคคลเนาะดังนั้น อี พี นี้เราจะมาดูกันว่า ถ้าเป็นนิติบุคคลแล้วเนี่ยการเตรียมเอกสารแตกต่างจากบุคคลธรรมดาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูการเตรียมเอกสารฉบับมือโปรแบบนิติบุคคลกันนะฮะ กลับมาแล้วนะครับสำหรับพี่ยีนของเรานะฮะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญกูรูนะครับจากทาง
ค่ะสวัสดีค่ะ
Grab Food นั่นเอง
นั่นค่ะ วันนี้ costume จัดเต็มนะคะเนี่ยรู้เลยว่าเป็นนิติบุคคล
เรานะครับ จริงเพราะว่าวันนี้อะไรเป็นตัวแทนของนิติบุคคลเราก็ต้องแต่งเอกสารสำหรับนิติบุคคลต่างกับบุคคลธรรมดายังไงครับ
ได้ค่ะ บุคคลธรรมดาเตรียมสองอย่างก็คือบัตรประชาชนและสำเนาบัญชีธนาคาร
ครับอ่ะ อ่าประชาชน
ของนิติบุคคลเพิ่มขึ้นมาอีกสองอย่างเป็นสี่อย่างเพิ่มตัวหนังสือรับรองบริษัทหรือเรียกว่า
อ๋อ
ดี บี ดี และใบปพยี่สิบ
สำเนาบัตรประชาชนทวนอีกรอบหนึ่งเหมือนกับ
มา ทวนอีกรอบนะคะ
บุคคลธรรมดาไหมครับ
เหมือนกันเลยทุกอย่างค่ะ
อืม
บัตรต้องไม่หมดอายุสำเนาถูกต้องชัดเจน ลงลายเซ็นถูกต้อง
อ่า
ตัวหนังสือชัดรูปชัด แต่ว่าถ้าสมมติว่าจดหนังสือรับรองบริษัทที่เป็นนิติบุคคล ถ้ามีผู้ถืออำนาจมากกว่าหนึ่งคนเราก็ใช้ตามนั้นเลยค่ะครบทุกคนตามหนังสือรับรองบริษัทที่จดไว้สำเนา
อืมต้องใช้ อ๋อให้ครบใช่ อ๋อ ไหมครับ
book bank ก็เหมือนกัน สมมติว่าเราเปิดบัญชีร่วมกันของบริษัทแล้วใช้หน้า
อ่า
book bank ตัวสำเนาอะค่ะ ก็เป็นสำเนาบัญชีธนาคารที่เห็นชื่อ
คือชื่อบัญชีของ
ใช่ชื่อบัญช
บัญชีนั้นอ่า
ีและเลขบัญชีที่ชัดเจน
อ่า หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับต่อให้คุณมีหลายๆคนจะมีบัญชีแยกก็ต้องเลือกมาหนึ่งแต่ใช้อันทีเดียวเปิดมาเพื่อเป็นของบริษัทก็ใช้อันนั้นไปเลย
บัญชี ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่า
อย่างที่สามนะคะก็คือหนังสือรับรองบริษัทหรือ ดี บี ดี เป็นหนังสือรับรองที่ออกโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่เราไปจดตัวบริษัทมา
อืม พัดเตรียมมาแล้วพัดเป็นนิติบุคคล
อุ้ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งจะต้องลงนามสำเนาถูกต้องให้ครบ
อ๋อ อ่า
ถ้ามีผู้ถือสิทธิ์ในหนังสือรับรองหรือบริษัทเนี่ยมากกว่าหนึ่งคนก็ต้องเซ็นให้ครบ
อืม ค่ะ
แนบหนังสือรับรองเนี่ยต้องแนบทุกหน้า
อืม
ที่สำคัญอย่าลืมว่าต้องมีตาประทับของบริษัทด้วยนะ อย่างสุดท้ายนะคะ เป็นใบพพยี่สิบ เป็นใบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นตัวสำเนา ก็เซ็นรับรอง ถ้ามีตาประทับก็ปั๊มตาประทับทุกคนเหมือนกันทุกคนเหมือนกัน
อืม ทุกคนเหมือนกัน
มันจะมีกรณีที่ถ้ารายได้ไม่ถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีไม่มีใบพพสองศูนย์ทำยังไง
แต่ อ่ะ
แนบใบพพศูนย์เก้าหรือศูนย์หนึ่งแทนได้ค่ะ
แค่นี้ก็
เสร็จแล้ว
สมัครได้แล้วถ้าพัดทำตามขั้นตอนอย่างที่บอกพัดก็จะเอกสารผ่านถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ครั้งที่แล้วที่เราทวนไปสำหรับบุคคลธรรมดาเรามีสองอย่างก็คือสำเนาบัตรประชาชน
บุคคลธรรมดา และสำเนาบัญชีธนาคาร
เออแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นนิติบุคคลเราต้องเพิ่มมาอีกสองอย่างนะครับ
ก็คือ
หนังสือรับรองบริษัท
แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะใบพพสองศูนย์ง่ายมาก
รวมเป็นสี่อย่างซึ่งถ้าบริษัทไหนรายได้ไม่ถึง
ไม่เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีแนบใบพพศูนย์หนึ่งหรือศูนย์เก้าแทนได้ค่ะ
หนึ่งล้านแปดแสน ก็สามารถใช้เป็น เราจะผ่านไปด้วยกัน
เราจะผ่านไปด้วยกันพลาด
วันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราหายตัวเหมือนตอนเข้ามาไหม